สมาร์ทโฟนรุ่น Samsung Galaxy M32 5G บนเว็บไซต์ทางการ มาพร้อมชิปเซ็ต Dimensity 720 5G อาจเปิดตัวเร็วๆนี้ สมาร์ทโฟนรุ่น Samsung Galaxy M32 5G บนเว็บไซต์ทางการ มาพร้อมชิปเซ็ต Dimensity 720 5G อาจเปิดตัวเร็วๆนี้ ก่อนหน้านี้ได้มีข้อมูลว่าจะมีการเปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่น Samsung Galaxy M32 5G เร็วๆนี้ครับ ที่เป็นว่าที่สมาร์ทโฟน 5G ราคาประหยัดรุ่นใหม่จากตระกูล M Series ล่าสุดก็ได้มีข้อมูลเพิ่มเติมเผยมาแล้วครับ โดยมีรายชื่อของ Samsung Galaxy M32 5G ที่มีชื่อรหัสโมเดลว่า SM-M326B/DS ได้ปรากฏขึ้นบนหน้า support ของเว็บไซต์ Samsung ประเทศอินเดียแล้วครับ ซึ่งถือเป็นสัญญาณว่าจะมีการเปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่นที่ว่านี้เร็วๆนี้ครับ คาดว่าสมาร์ทโฟนรุ่น Samsung Galaxy M32 5G จะใช้ชิปเซ็ต Dimensity 720 5G ให้แรมมาที่6 กิกบนระบบปฏิบัติการ Android 11 แต่ตอนนี้ครับยังไม่มีข้อมูลว่าจะมีการเปิดตัวเมื่อไหร่ และจะมีราคาที่เท่าไหร่นะครับ เราคงต้องรอดูกันต่อไปละครับ ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมทาง IT FAST จะมาบอกกล่าวให้ทราบอีกทีครับ ตอนนี้ช่อง IT FAST สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT FAST เพียงแค่เดือนละ 20 บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด Subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ